Action ทำไมต้องสวัสดีผู้ชมก่อนสิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
น้อง
เนาะวันนี้อองตองอยากจะมาคุยเรื่องวันลอยกระทงกับเพื่อนๆใช่ไหมครับ วันลอยกระทงมีความสำคัญทาง ทางบ้านเรายังไงครับ
เออ เออเออ
งานลอยกระทงกับงานยี่เป็งเหมือนกันนะเปล่า
เป็นเหมือนไม่เหมือนครับ
มันเป็นยังไงอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ เอาเอาลอยกระทงก่อน มันเป็น ครับ
แต่งชุดไทย
แต่งชุดไทยวันลอยกระทง
ครับ
ครับแล้วก็วันสงกรานต์ไอ้วัน วันยี่เป็งเนี่ยทำยังไง
ไปทำกระทงแล้วค่อยไปลอยผู้ทำกระทงวันนี้แต่ยังไม่ใช่ใส่ชุดใส่ชุดนักเรียนทำแล้วก็ พอจะลอยกระทงใส่ชุดไทยครับ
ครับ แล้วอองตองจะไปลอยกระทงหรือเปล่า
ไปครับ
ไปกับใครนะ
เพื่อนเพื่อนเขา
เอ้าเพื่อนๆกี่โมงนัดเพื่อนๆไว้กี่โมงครับ
เออไม่รู้ครับ
วันที่เท่าไหร่ที่จะไปลอยกระทง
ไม่รู้คลิป
หืม
ไม่รู้คลิปไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับอีกแล้วแล้วจะรู้ได้ไงว่าเพื่อนๆจะไปวันวันไหน
ไปมาแล้วครับ
ฮะยังไม่ถึงเลยวันนี้วันแรก เห็นหรือยังฝนตกแล้วเนี่ย เราเดี๋ยวเราค่อยออกไปกันนะ
ไม่เอาอ่ะอยากไป
มันจะตกน้องยังไม่ดื้อเลย
อ่ะ ไป
แล้วอองตองอยากไปลอยกระทงกับใคร
อ่ะ
มีแฟนหรือยัง
ไม่เอาหยุดแล้วหยุดแล้วจะไปอ่ะ
มันมีแฟนหรือยัง ปกติเขาจะไปลอยธงกระทงกับแฟนอย่างเงี้ย มีแฟนหรือยัง ไม่มีอ่ะ ไม่มีใครมาจีบเลยเหรอครับในห้องอ่ะ ไม่มีเลยใช่ไหมครับ หล่อๆอย่างนี้ไม่มีสาวๆมาสนใจเลยเหรอครับ
มี
เพื่อนๆเคี่ยวว่าวกันหรือยังตอนเนี้ย
เออ
ฟันหลอกันหรือยังไปแย่งกันสิ
มีแค่สองมีแค่หนึ่งคน
คนคนที่เคี่ยวว่าวหรือว่าคนที่เคี่ยวยังครบ
เออเคี่ยวว่าวคือ
ฟันหลอไงฟันหลอ
อ๋อเคี่ยวว่าวมีแค่หนึ่งคน
ฮะ ใคร
โซเส้น
แล้วคนอื่นเคี่ยวว่าวไหม
ไม่ครับ
ไม่มีอองตองว่าวเปล่า
ไม่ครับ
น้องน้องเอลีนล่ะ
ไม่
ไปดูเห็นเห็นฟันน้องเอลีนมีกี่ซี่
ไม่รู้ครับ
เราไปนับดูนะเดี๋ยว
ศูนย์
<laughs>
ศูนย์
เฉินซี่เดี๋ยวเราก็ไปนับฟันน้องเอลีนดูนะว่ามีกี่ซี่
ตั้งรอตั้งรอ
ตอนเนี้ยตอนนี้อองตองฟันครบอยู่นะ เดี๋ยววันไหนที่อองตองเคี้ยวว่าวเนี่ยเราจะมาทำคลิปใหม่เนาะ ดีไหม อยากอยากเคี้ยวว่าวไหม ยังไม่อยากเคี้ยวว่าวมันต้องเคี้ยวว่าวอยู่แล้วฟันน้ำนมมันต้องหลุด น้องน้องจ๋าละเคี้ยวว่าวไหม ดูสิดูเคี้ยวน้องๆสิ
ว่าอยู่ว่านิดหน่อย
มันมันไม่ใช่ว่าวเคี้ยวมันห่าง มันเป็นหูนิดเดียวเหมือนลุงไง
อืม
อ่ะอันห่างของน้องมันห่าง <laughs> เอาดูสิเอาตอมเอาเคี้ยวมาให้เพื่อนๆดูสิยิ้มมะ
อืมยิ้ม
ยิ้มมะฮี่อะ
อืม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 
นั่นไง
อืมอืม
อ่ะยิ้มมะเดี๋ยวไปอย่าเพิ่งถือ
น้องยิ้มครับ
ยิ้มหน่อย ไอ้แล้วยังมันไม่ได้ว่าวเขี้ยวมันห่างเหมือนลุงไง
อ๋อ น่า
ห่างกันนิดนึง คือปกติเขี้ยวมันจะตรงใช่ไหมแต่นี่มันจะแบะออกเงี้ย โอเคครับเป่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาลงใน YouTube ช่องช่องหนึ่งของลุงนะอองตองกับน้องไปดูกันนะครับ แต่ต้องลงพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะว่าวันนี้เราอยู่แม่แตงเราไม่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพราะไฟล์ของเรามันใหญ่มันภาพเราเน้นภาพคมชัด ดีไหม
อีก
เอาฝากปิดคลิปให้ครับฝากปิดคลิปหน่อย ฝากกดติดตามกดสับตะไคร้ให้
มีฮาโลวีนด้วย
อ้าฮาโลวีนโชว์สิฮาโลวีนต้องทำยังไงครับ
แต่
นะ
ไม่มี
ต้องทำตัวเป็นเป็นผีใช่ไหมต้องอยากอยากอยากเป็นผีหรือว่าอยากเป็นเทพหรือเทวดา
เทพคือ
ก็อยู่บนฟ้าไงเป็นผีอยู่ในนรกอยู่ในอยู่ตามเสาไฟฟ้าอยู่ตามข้างถนนเนี่ยเป็นผีนะ แล้วก็เทพอ่ะฮาโลวีนเป็นผีไง
เอิมอยู่อยู่เป็นผี
เป็นผีทำไมอ่ะต้องเป็นเทพสิอยู่บนฟ้า
เอา อ๋อเทพ
ถ้าเป็นผีมันน่าเกลียดน่ากลัวผีตาโบอ่ะต้องต้องเคยดูหนังที่มันมีผีไหมล่ะ
ไม่
แม่จ๋าไม่ให้ดูเหรอดูแต่อะไรเนี่ยทุกวันเนี่ย
ไม่เคยดูหนัง
นี่ต้องถามสตางค์นะเดี๋ยวว่างๆถ้าลุงเจอสตางค์ลุงจะไปถามสตางค์ว่ารู้จักผีหรือเปล่า
แต่ต้องรู้จักนะ
อืม
ต้องรู้จักผีแต่ไม่ไม่เคยดูแต่รู้จัก
ต้อง โอเคมันเป็นยังไงผีเป็นยังไงครับลักษณะของผี
ตัวจะดำดำ
ผีหน้าขาวๆก็มีนี่ลุงก็เห็นผีหน้าขาวก็ตั้งเยอะ
เออหน้าดำก็มี
เวลาเออนั่นมันโผล่มาพึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เราก็ตกใจเปล่า
รู้จักผีร้องหนไหมคือมันจะร้องหนได้ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าว่าเขาอยู่ตรงไหนไง
ผี อืมใช่
แล้วมันสามารถเปิดร้องหนปิดร้องปิดร้องหนได้
ใช่มันมีเปิดปิดได้ด้วยเหรอครับ
เออแล้วมันจะมองเห็นคนด้วย
แล้วคนมองเห็นผีไหม
แล้ว ไม่
แล้วเรารู้ไงว่าผีหน้าตาเป็นยังไงแล้วเรามองไม่เห็นผี
เรา
โอ้ <laughs> รู้ว่าผีหน้าดำผีหน้าขาว <laughs> แล้วเคยเห็นผีไหมไม่เคยใช่ไหมและไอคนที่ทำละครเรื่องผีมาก็คงไม่เคยเห็นใช่ไหมยายยายต้อยมายายต้อยตากฝนมาเปล่า
ไม่ได้จาก
ไม่ได้ไปไหนครับแล้วเราฝากปิดคลิปแค่นี้นะ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีวันฮาโลวีนสวัสดีวันสงกรานต์แล้วก็สวัสดีวันอะไร
ครับ บ๊ายบาย ไม่รู้
วันลอยกระทง
ทู
ไม่ใช่วันลอยกระทงวันยี่เป็งไม่ใช่สงกรานต์ลุงพูดผิด
วัน วันที่เป็นคือ
เดือนยี่เป็งก็คือลอยกระทงงานเดียวกันยี่เป็งเป็นของทางเหนือลอยกระทงเป็นของทางภาคกลางโอเคครับงั้นสวัสดีครับทุกคนสวัสดีคร
ขอบ๊ายบายักี่นาทีอะอย่าเพิ่งหยุด
บ ห้านาทีแล้ว
ขอดูหน่อยอ๋อ
โอเคกดปุ่มหยุดให้ลุงหน่อย
โอเค